สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยนะครับที่น่ารักทุกท่านเลยนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับหรือว่าผู้หญิงก็ด้วยนะ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม Planet Coaster อีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่าเจ้าเกมสร้างสวนสนุกนี้นี่เอง สำหรับวันนี้นะผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเยี่ยมชมสวนสนุกของเพื่อนบ้านอีกครั้งหนึ่งนะฮะนะก็ใครที่อยากจะดูสวนสนุกของผมก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับใจเย็นกันสักนิดหนึ่งนะสำหรับ part นี้นะถือว่ามาเปลี่ยนบรรยากาศสักนิดนะนะครับก็สำหรับวันนี้นะผมจะพาคุณผู้ชมนะไปรับชมสวนสนุกที่ถูกจำลองนะครับมาจากดิสนีย์แลนด์เลยนะรู้จักดิสนีย์แลนด์ไหมครับมันเป็นสวนสนุกที่ใหญ่มากๆเลยนะครับในโลกของเรานะครับซึ่งวันนี้นะเป็นสวนสนุกของดิสนีย์แลนด์ในประเทศฝรั่งเศสนะครับซึ่งมันจำลองมาไว้ในเกมนี้นะฮะโดยสถาปนิกคนหนึ่งนะครับซึ่งผมอยากให้คุณผู้ชมนะได้เห็นมันนะเพราะว่ามันทำออกมาค่อนข้างละเอียดมากๆแล้วก็สวยมากๆเลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรับชมดิสนีย์กันนะครับเอาละฮะก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขอบพระคุณนะครับสปอนเซอร์จาก จี ทู เอ ดอท คอม นะครับและทาง NVIDIA ด้วยนะครับที่สนับสนุนช่องเรานะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคุณผู้ชมนั่นเองนะครับขอบคุณมากๆเอาละฮะก็ถ้าหากชอบเกมนี้นะฝากกดไลค์สักคนละครั้งด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราจะพาไปสวนสนุกดิสนีย์แลนด์กันเลยไป let's go ชึบ เอาละครับตอนนี้นะฮะเราก็เข้ามาสู่ในสวนสนุกดิสนีย์แลนด์นะครับของฝรั่งเศสกันแล้วนะฮะก็เรียกได้ว่าข้างหน้าทางเข้านี่คนก็มากันเพียบเลยนะครับต่างคนก็ต่างอยากมาเที่ยวที่นี่นะใครๆก็ชอบดิสนีย์แลนด์ใช่ไหมล่ะนะมาเป็นครอบครัวแล้วนะครับแขกผู้มีเกิบหลายๆท่าน <laughs> ไม่ใช่ผู้มีเกียรตินะครับผู้มีเกิบน่าโอ้โหเจ้าเด็กน้อยนี่ก็พาผู้ปกครองมานะฮะแม่ครับโหผมตื่นเต้นมากเลยครับแม่ที่มาที่นี่นะแม่บอกไม่ตื่นเต้นก็บ้าแล้วลูกแม่เสียค่าเข้าตั้ง สามพัน ดิสนีย์แลนด์นี่ของจริงนี่แพงไหมฮะมีใครเคยไปบ้างผมยังไม่เคยไปเลยครับค่าเข้ามันเท่าไหร่วะนะอยากจะลองไปอยู่เหมือนกันนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะใกล้ๆเรานะ เอาละครับนี่เป็นทางเข้าของทางดิสนีย์แลนด์นะฮะนี่ที่ว่าถูกตกแต่งด้วยแบบ โอ้โหธรรมชาติที่สวยสดงดงามมากๆเลยนะครับน่าทำไมพอผมตกแต่งสวนสนุกของผมด้วยป่าไม้ทำไมคุณผู้ชมต้องถามว่าพี่คะอันนี้พี่สร้างสวนสนุกหรือสร้างป่าคะ <laughs> ซึ่งก็แบบอ่าผมอยากอธิบายนะครับนะเวลาเราไปเที่ยวสวนสนุกใช่ไหมมันก็ต้องมีร่มรื่นมีความร่มรื่นบ้างนะครับใช่ว่าจะแบบไปเล่นเครื่องเล่นแล้วแบบตากแดดร้อนๆมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะนะมันต้องมีความสบายใจมีความเป็นธรรมชาตินี่เพราะว่าเจมมันรักโลกมาก นะนี่เป็นทางเข้านะครับถูกตกแต่งมาด้วยดีไซน์ที่แบบโอ้โหนี่ขนาดเอาน้ำพุมาวางบนนี้เลยเหรอผมเป็นผมนี่จะเอาไอเดียแค่เฉพาะน้ำพุที่แบบพุ่งขึ้นข้างบนนะครับอันนี้เขาเอามาไว้ข้างๆเอาละฮะสำหรับวันนี้นะครับเราจะไปเยี่ยมชมดิสนีย์แลนด์อันนี้กันนะฮะ คุณผู้ชมท่านใดที่รอสวนสนุกของผมก็ใจเย็นๆนะครับ part หน้าเดี๋ยวจะมาเล่นให้เนาะนะฮะวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศเอาละครับตอนนี้เราจะไปดูมุมมองของแขกผู้มีเกียรติกันบ้างนะฮะอ่าแต่ว่าธรรมชาติเขาใส่มาเต็มจริงๆเลยนะครับ ต้นไม้นี่ใส่มาอย่างละเอียดเลยนะฮะ นะเราจะไปเป็นมุมมองของคุณป้าอ้วนคนนี้ป้าอ้วน ป้าอ้วนอยู่ตรงไหนเอ่ยนี่ป้าอ้วนอยู่ตรงนี้นะฮะอธิบายเลยนะครับสวนสนุกแห่งนี้เนี่ยถูกออกแบบมาจากดิสนีย์แลนด์จริงๆเลยนะฮะหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าได้แรงบันดาลใจมันก็ไม่รู้นะครับเข้ามาข้างหน้านะฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นะครับอ้าว ช่างมันนะตรงนี้ก็จะมีมัสคอตของดิสนีย์แลนด์ก็คือมิกกี้เมาส์นั่นเองนี่ทำไมหน้าตามันแมงๆ <laughs> ถึงหน้าตามันอาจจะบวมๆนะแต่มันก็ถูกดีไซน์ขึ้นมาให้มันดูเหมือนมิกกี้เมาส์นะครับนะผลิตจากจีนมาเนี่ยมึงนะแล้วก็ เมื่อกี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีรถรางเลยใช่ไหมฮะนะแน่นอนครับว่า ตรงนี้นะครับเป็นรถรางนะฮะเป็นรถไฟรางนะครับทำให้คนที่สูงอายุเนี่ยหรือว่าคนแก่เนี่ยสามารถขึ้นไปรับลมชมวิวได้เลยนะฮะโดยที่เขาไม่ต้องเดินไกลนั่นเอง ซึ่งมันดีมากๆเลยนะครับผมเพิ่งรู้ว่าเกมนี้นี่สร้างรถไฟรางแบบนี้ได้ด้วยนะฮะเออแจ่มดีว่ะเอาละครับเราจะพาคุณผู้ชมนะไปทัวร์ในมุมสูงกันบ้างนะฮะนี่ตรงนี้เป็นรถไฟปูนปูนจุกกระจักปูนปูนนะฮะไว้สำหรับคนแก่สูงอายุหรือเด็กสตรีมีครรภ์ไม่ควรดื่มนะตรงนี้นะครับจะเป็นสวนหย่อมนะฮะที่เรามาดูเมื่อกี้นะครับโอ้โหเรียกได้ว่ามองจากมุมสูงแล้วแบบคล้ายๆกับเราเป็นโดรนยังไงไม่รู้นะฮะเคยเล่นโดรนไหมครับผมนี่อยากซื้อมาเล่นมากๆเลยนะตรงนั้นนี่คืออะไรกันเอ่ยมากระจุกกระจอกันตรงนี้มากๆอ๋อเป็นร้านขายของหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่นะครับตรงนี้เป็นจุดประชาสัมพันธ์นะฮะไว้สลับถามข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องเล่นนะครับน่า roller coaster อยู่ทางโน้นค่ะ น่าอยู่ตรงไหนครับอยู่บนหัวมึงไงคะแค่ทางเดินนี่ก็แบบสร้างยากแล้วนะฮะ คุณผู้ชมดูครับโอ้โหเขาแบบดีไซน์ในการใช้เฉดสีนะฮะในการเล่นสีของทางเดินนะครับทำให้แบบดูสวยงามมากๆเลยนะฮะโอ้ สวยมากๆเลยนะครับน่าแต่ให้ให้ดีเนี่ยหัวอีนี่ต้องออกไปก่อนนะ <laughs> เอาว่าเราเปลี่ยนมุมมองไปเป็นอีนี่แล้วกันนะฮะเดี๋ยวนะเปลี่ยนมุมมองไปเป็นแขกคนนี้ อ่า ตรงนี้จะเป็นสวนหย่อมนะครับในการที่จะให้เรานั้นรับแขกนะฮะก็คุณผู้ชมดูครับแต่ละคนที่แบบเดินมาโอ้ที่นี่สวยจังเลยนะครับพ่อคะใช่แล้วสวยมากๆเลยนะถ้าใช้สวยกว่านี้ต้องไปเสียตังค่าข้าวนะครับเมียจ๋า <laughs> แหมใครๆก็อยากจะมาถ่ายรูปฟรีใช่ไหมนะครับแต่ว่าของแบบนี้ดิสนีย์แลนด์เนี่ยไม่ฟรีแน่นอนใช่ไหมอีหัวยองน่ะนี่จะเป็นทางเริ่มทางเข้านะครับอ่าพอเดินมาตรงกลางเนี่ยก็จะเห็นทางทอดไปจนถึงปราสาทดิสนีย์แลนด์นะครับ นะเป็นเอกลักษณ์เลยนะโอ้โหเรียกได้ว่า สวยมากๆเลยนะครับตรงนี้ถ้าถ่ายกล้องแบบมุมกว้างนี่โอ้โหจินตนาการว่าเรายืนอยู่ตรงกลางนี่คนเดียวนะฮะนั่งบ้าอะไรคนเดียว <laughs> นั่งบ้าอะไรคนเดียวน่าคงจะสวยมากๆเลยนะเอาไว้ถ่ายลง Facebook อะไรอย่างนี้นะครับที่รักค่ะว่าไงจ๊ะที่รักตอนนั้นเราไปสวนสนุกของไอ้ SkizzTV มันไม่เห็นสวยเท่านี้เลยจ๊ะก็มันกากยังไงล่ะที่รักค่าเข้าก็แพงไม่น่าไปเลยเสียเวลา <laughs> มีนินทาตัวเองด้วยนะครับนะก็เข้ามาสู่ในตรงกลางนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าตรงนี้นะครับเห็นมุมมองของปราสาทดิสนีย์นะครับได้อย่างชัดเจนมากๆเลยนะฮะแถมตรงนี้ยังเป็นลานกว้างนะครับไว้สำหรับถ่ายรูปภาพนะเรียกได้ว่าโอ้โหแค่ลานกว้างนี่ผมก็ยอมแพ้แล้วนะครับแหมก็ถือว่าไม่เป็นไรนะถึงเราจะดีไซน์สู้เขาไม่ได้แต่เราก็มาเขาเรียกได้ว่าทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีการเรียนรู้นะก็คือเฮ้ยเดี๋ยวนะผมสังเกตเห็นว่าปราสาทนี้มันลอดปราสาทได้ด้วยเหรอโอ้โหตรงนี้นี่ลอดปราสาทได้จริงๆเลยนะครับน่ามีน้ำข้านมีน้ำกั้นปั๊บนะแล้วก็วางทอดแนวสะพานนะครับเข้าไปใต้ปราสาทโอ้โหละเอียดมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูซิว่าใต้ปราสาทมีอะไรอ๋อเป็นทางเดินไปต่อนะครับข้างหลังปราสาทนี่มีเครื่องเล่นมากมายเลยนะครับมีเฮ้ยมี roller coaster อันนี้ด้วยนะที่มันเล่นกันหรือยังเนี่ยเฮ้ยเขาต่อคิวกันอยู่นะครับตอนนี้เข้าทางนี้นะฮะโอ้เข้าทางนี้ปั๊บแล้วนี่คืออะไรเนี่ยข้าคือมัสคอตตัวอะไรก็ไม่รู้ไหนดูคิวสิดูคิวคิวนี้ยาวๆเลยนะครับเข้ามาตรงนี้เด็กเล็กเด็กแดงนี่เข้ามารอคิวกันเพียบเลยนะครับเฮ้ยคิวอยู่ตรงนี้นี่เองน่าโอ้ยเจ้าเด็กหัวกระป๋องข้าขอเป็นมุมมองของแกหน่อยนะเจ้าเด็กหัวเกรียนแม่ครับว่าไงลูกเมื่อไหร่เราจะได้เล่นครับแม่ครับผมนี่ตื่นเต้นจนตัวติ้นเลยนะเนี่ยน่าโอ้โหมึงจะตื่นเต้นไปไหนเนี่ยใจเย็นๆลูกข้าคือมังกรอันแสนดุร้ายนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นหน้ามังกรมันเหมือนหน้าแมวอย่างไรนะครับนะวันนี้ข้าจะอนุญาตให้เจ้าพวกมนุษย์มาเล่นข้าได้หนึ่งวันเหตุผลอะไรเพราะข้าคันหลังยังไงล่ะเกาให้ข้าด้วยนะเราจะไปดูในมุมมองเจ้ารถนี้กันบ้างนะครับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมุมมองอุ้ยกำลังไปแล้วนะฮะเอาละครับณจุดนี้ณจุดจุดนี้ฮะขึ้นมาแล้วนะครับมาผู้คนมากมายนี่โอ้โหคนนี้นี่ใส่หมวกด้วยนะฮะวุ้ยหมวกจะปลิวหรือเปล่านะฮะณวันนี้แหมรถไฟหัวมังกรนะครับมาดูกันว่ามันจะน่าหวาดเสียวหรือเปล่านะเพราะว่ามันดูไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เลยนะครับเอาละไปละไปอ่ะมีทำไม่หลอกเกอร์หลอกเกอร์เอาเริ่มเร็วแล้วนะครับโอ้โหมาแล้วโอ้ยหุ่นเร็วมากเลยนะฮะจุดนี้บูดูคนดูหน้าคนเล่นดูหน้าคนเล่นยากโอ้ยเวียนหัวแหละเดี๋ยวนะโอ้ยมีลอดช่องลอดช่องขนมหวานสิงคโปร์ลอดอีกทีหนึ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ นี่แค่ดูในเกม <laughs> นี่แค่ดูในเกมนะครับยังขนาดนี้ เล่นของจริงนี่ผมอ้วกแตกนะผมเป็นคนที่แพ้อะไรเกี่ยวกับพวกเครื่องเล่นมากเลยนะแบบพวกเรือไวกิ้งนี่ผมจะอ้วกแตกเลยนะครับมีคุณผู้ชมท่านใดเป็นไหมครับเวลาเล่นเครื่องเล่นแล้วแบบ หวาดเสียวนะฮะผมนี่เป็นคนที่กลัวมากเลยนะครับของพวกนี้ นะนี่ขนาดเล็กๆนะเนี่ย แล้วข้างๆนี่คืออะไรวะ <laughs> ข้างๆนี่แบบมึงบิ๊กเบิ้มกว่าเยอะเลย โอ้โห เฮ้ยดูน่าเล่นว่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นเครื่องเล่นนี้กันบ้างแล้วกันนะครับเออมันดูมันดูเท่มากๆเลยแล้วนี่เปิดหรือยังเนี่ย ทำไมคนถึงยังไม่มากัน อ๋อยังไม่เปิดโถ่เอ้ยอ่ะกดเปิดไปแล้วนะ เรามาดูบรรยากาศโดยรอบกันบ้างต่อนะครับ เอ๊ะอันนี้มันดูเหมือน Alice in Wonderland เลย มันคงจะดีไซน์คล้ายๆกันนะ นี่ไงมีเจ้าพวกตัวตลกนะผมว่า มันคงจะดีไซน์คล้ายๆกับ Alice in Wonderland แน่ๆนะมีดงเห็ดมีอะไรด้วยนะครับ แม่แต่ชอบมากๆเลยนะฮะเนี่ยขนาดเครื่องเล่นนะครับของพวกเขานะเครื่องเล่นอย่าง อ่าถ้วยน้ำชาหมุนนะฮะก็ยังจะเอาก็ยังจะสร้างกรอบครอบใส่มันเข้าไปนะครับทำให้แบบ เขาเรียกว่ามันดูมีมูลค่า นะเพราะว่าเกมนี้นะครับถ้ารอบๆเครื่องเล่นเนี่ยยิ่งสวยเท่าไหร่เนี่ยคนก็ยิ่งพร้อมที่จะจ่ายเงินมากเพียงเท่านั้นนะครับส่วนว่าค่าเครื่องเล่นนะต้นทุนอยู่ประมาณสิบบาทนะครับแต่ถ้ารอบๆข้างสวยนี่ก็คิดประมาณห้าสิบได้เลยนะฮะคิดได้แบบต้องหากำไรจากตรงนี้อันนี้อะไรเอ่ย ตุ๊กตาหมีภู นะหมีกินน้ำผึ้งนะไปขโมยคนมาก่อน นี่ เอาคนมาวางไว้ตรงนี้บ้างนะครับชึบ เราสามารถดูในมุมมองของคนได้ นี่ นะฮะอย่างสวยเลยนะครับ เรียกว่าธรรมชาตินี่มาเต็มนะตรงนั้นใครขายไก่ย่างอ่ะทุยนะ <laughs> ควันไฟอะไรวะ หรืออาจจะเป็นเอฟเฟกต์หรือเปล่านะครับเอฟเฟกต์นี่แล้วใครมาถาม <laughs> ใครขายไก่ย่าง <laughs> เราก็คิดได้นะเออ นะแต่ว่าเดี๋ยวนะผมอยากดูมากเลยครับว่าเจ้ารถ รถไฟรางเนี่ยมันไปตรงไหนบ้างนะฮะ รถไฟรางนี่มาตรงนี้นะครับมาด้านซ้าย นะด้านด้านขวาของแผนที่สิแล้วก็ไปด้านหลังนะฮะ หมูแบ่งเป็นสถานีนะครับตรงนี้มีป่าเขาวงกตด้วยโหมีสร้างหุ่นเป็นแบบนี่หุ่นนะถ้าสมมุติเราเดินมาผิดข้างเจ้ามาผิดทางแล้วเจ้างั่งนะโอ้โหดู แม่แค่ป่านี่เขาดีไซน์กี่วันวะเนี่ย เป็นผมคงสร้างทั้งวันเลยครับคุณผู้ชมใครมีเกมนี้บ้างเอ่ยลองเอามาอวดกันบ้างนะ นะผมจะได้เข้าไปดูด้วยบ้างว่าแต่ละคนที่เป็นแฟนคลับของเรานะครับสร้างได้ยังไงบ้างเนี่ยนะขนาดม้าหมุนเขายังแต่งได้เลยนะครับ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเครื่องเล่นนี้กันบ้างดีกว่ามีคนไปหรือยังเอ่ย เจ้าเครื่องเล่นบิ๊กเบิ้มอันนี้ ข้างหลังนี่มีร่องแก่งด้วยนะครับ มีร่องแก่งอะไรวะเนี่ยมีร่องแก่งลอดถ้ำ โอ้โหนี่ทำทะลุกับเจ้าเครื่องเล่นอันนี้เลยเหรอ โอ้โหคุณผู้ชมดูครับตรงนี้มีลอดถ้ำด้วยนะฮะ เขาทำได้ยังไงไอ้ลอดถ้ำแบบนี้ผมอยากทำได้บ้างอะ ดูนะฮะมีลอดถ้ำมาอย่างนี้ด้วยโอ้โหคือปัญหาไม่ใช่ไอ้ตรงไอ้ตรงทำทางนะปัญหาคือทำถ้ำนี่แหละครับมันทำยากมากๆเลยนะฮะทีนี้นะฮะเราอยากจะมาเล่น roller coaster อันนี้มากๆเลยนะครับเนื่องด้วย ดีไซน์ของมันนะฮะค่อนข้างที่จะแค่ทางเข้าก็ธรรมชาติมากๆแล้วนะเอารถไฟมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไป เป็นมุมมองของคนกันบ้างดีกว่า เราไปดูคันนี้กันเลยดีกว่านะครับมาโอ้โห ดูฮะ รอบๆที่แบบสวยสดงดงาม ความธรรมชาติที่อารามตา ดูแล้วสบายตามากนะฮะแต่มันจะหมดความสบายต่อเมื่อมันลงมานี่แหละนะครับ นะฮะไอเด็กคนนี้ พี่ครับพี่ว่าผมจะได้ลงนรกไหมครับน่เดี๋ยวน้องได้เห็นแน่นอน <laughs> น่า รถไฟเหาะใครๆก็ชอบใช่ไหมล่ะ มาแล้วนะฮะ มาแล้วโอ้ยลงกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ย โอ้เร็วมาก โอ้ยตรงนี้มีบิด <laughs> โอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ยบิดแบบเป็นเกลียวเลยนะบิดชิมกินแล้วจุ่มน้ำโอ้ย จุดเมื่อกี้นี่ของจริง ของจริง โอ้โหลอดเขาโอ้ย บ้า มาเต็มจริงๆ เราจะดูมุมมองไม่ใช่มุมมองของคนนั่งนะครับเราจะดูมุมมองนี้กันนะฮะ ว่ามุมมองวิวโดยรอบเป็นยังไงนะครับเมื่อกี้ยังไม่ได้มองวิวเลย <laughs> มูแต่อ้วกแตกนะฮะ โอ้ดูครับ ขยันขยันนะเอามาวางทีละอันละอันเนี่ย นะ เอาละครับไปแล้วนะ ได้เจอกับนรกแน่นอนว้าว โอ้โหมันบิดอย่างนี้นี่เองเมื่อกี้ บิดเป็นเกลียวหนึ่งรอบเลยนะครับ น่ะยังมีคนเสียงหัวเราะ <laughs> แน่ยังมีคนหัวเราะโอ้ย ดีนะไม่มีตีลังกา โอ้ยมาแบบ วิวเดินรอบนี้แบบขึ้นไปได้ไม่ได้ทันมองเลยนะ อ้วกแตกก่อน นี่ล่องแก่งนี่ล่ะ เข้าไปดูเลยกัน น่า กำลังนั่งสบาย แต่ไม่มีใครนั่ง <laughs> เพราะยังไม่มีคนเล่น เราไปดู อันอื่นบ้าง เอามีอันเดียวเหรอ สงสัยเป็นตัวทดลองนะฮะ แม่เขาทำธรรมชาติได้สวยมากๆเลยนะครับเนี่ยขนาดต้นไม้เขายังทำมาใต้ถ้ำเลยนะ โอ้โห เล่นทีนี่คุ้ม ล่องแก่งสามัคคี แต่รถไฟเหาะนี่ฮิตจริงนะคนต่อนี่เป็นเบื่อเลยนะ เรียกได้ว่าถ่ายรายได้จากประชาชนพลเมืองได้อย่างท่วมท้น คิดเป็นคนละพันคนละพันเลยราคาเมื่อกี้ นะที่ดิสนีย์แลนด์นี่เขาจะ คิดราคายังไงฮะคิดเป็นตั๋วแล้วก็เล่นเครื่องเล่นอะไรก็ได้เลยใช่ปะหรือว่าไปเสียข้างหน้าเครื่องเล่นฮะผมก็ไม่เคยไปนะครับใครเคยไปช่วยบอกหน่อยนะโหทางเข้าคิวเขาแบบ ไกลมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมดูครับ น่าไกลจากตรงนี้อุ้ย เพิ่งเห็นนะฮะว่าตรงนี้นี่มีโอ้สร้างป่าสร้างเป็นเนินเขานะฮะ เนี่ยเขาสร้างแบบขึ้นมาทีละก้อนละก้อนละก้อนให้มันเป็น คล้ายๆเป็นหินหรือไม่สลับลอดช่องตรงนี้นะฮะ ลงไปดูของจริงกันเลยนะว่ามันเป็นยังไงนะ ข้างหลังนี่ก็เป็นดิสนีย์นะครับน่าโอ้โหพวกนี้นี่ให้ตายเถอะที่นี่นี่มันหรูหราจริงๆเลยนะโชคดีนะที่ตัดสินใจมาที่นี่นะไม่งั้นก็ไปทะเลแล้วพัทยาอะไรอย่างงี้นะไปก็ดูแต่กะหรี่นะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว พัทยานี่โอ้โหจริงๆผมว่ามันเป็นเมืองที่สวยมากๆเลยนะพูดถึงพัทยานะครับแต่มันเสียดายนะตรงที่แบบ ไปแล้วมันเจอแต่อย่างนั้นเยอะนะฮะฝรั่งก็เลยมองประเทศไทยเป็นอย่างนั้นไปเลยนะครับแต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะเพราะมันเป็นงานของเขานะฮะ อุ้ย เป็น รถไฟเหาะเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันดูมันโหดร้ายจังเลย นั่นมันดูมีลอดช่องลอดถ้ำถุยเขาทำละเอียดจริงๆนะฮะ นะมีเสียงกรีดกราดอยู่เจ้ารถไฟฉึกกระฉักปูนปูนนี่ก็ เอาไว้ ชมวิว ชมเวล นะชมวิวแบบนี้ นะตรงนี้เอ้ยทำละเอียดดีนะฮะ จึกกระฉักจึกกระฉักทำไมไม่มีคนมานั่งเลย ผมว่าถ้าเป็นในชีวิตจริงถ้าเป็นของจริงนี่คนต้องนั่งชมวิวเยอะพอสมควรนะครับโดยเฉพาะแบบผู้ใหญ่อย่างเงี้ยผู้ใหญ่พาเด็กมาเที่ยวนะ ไอเด็กมันก็ไม่ได้อยากนั่งหรอกนะแต่ผู้ใหญ่มันอยากนั่งนะฮะเด็กมันก็เลยต้องจำใจนะครับตามพ่อแม่มานะเพราะมันไม่มีตังค์นะครับนะใช่ไหม <laughs> แม่ชมวิวรอบๆเลยนะสวยจริงๆตัวนี้เป็นดีไซน์แนว คาวบอยคาวบอย คาวบอยคาวบอย น่าโคบอล น่าตรงนี้ ไหนทางเข้า นี่ต่อคิวตรงนี้นะครับโอ้โหคนมารอเล่นค่อนข้างเยอะมากๆอีกแล้ว มาจริงนี่คงหงุดหงิด จิตหงุดเงี้ยว มาเพราะว่าในชีวิตจริงเนี่ยกว่าเขาจะได้เล่นนะครับมันต้องแบบพนักงานต้องมาเช็คสายนะว่าล็อกคนนี้ล็อกแน่นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคนนี้เอากระเป๋าเอามือถือออกหรือยังนะเพราะว่าเราต้องเอามือถือออกก่อนนะฮะเพราะถ้ามือถือหล่นไปเนี่ยเขาจะไม่รับผิดชอบนะเขาขี้เกียจรับผิดชอบก็เลยต้องเอามือถือออกไปฝากไว้นะ นะต้องเสียค่าฝากเลยนะครับแม่งเอ้ย ฉลาด <laughs> ฝากไว้ต้องเสียค่าฝากเลยนะ สรุปคือห้ามเอามือถือมาใช่ไหม มาเราจะไปเล่นเป็น คนแรก จะไป รถไฟเหมือง วิออกไวมาก ลุงบอกโอ้ยลุงคิดทีนั่นเหรอเนี่ยอุ้ย โอ้แค่มาทางเริ่มนี่ก็แบบสวยมากๆเลยนะผ่านน้ำเรียกได้ว่าผ่านทุกอย่างผ่านร้อนผ่านหนาวนี่ยกมือเลยนะ อยากจะลองปล่อยมือดูใช่ไหมล่ะน่าฉันเทพฉันเทพ เคยเป็นเหมือนกันนะ อยากซ่านะแต่สุดท้ายก็ต้องจับอยู่ดี น่านี่ก็เป็นแค่เซิร์ฟเซิร์ฟมาดูมุมมอง cinematic กันบ้างนะครับ นี่ ค่อยๆไหลขึ้นมาอย่างช้าๆแหม แต่ละคนนี่มีความสุขเอาละฮะณจุดนี้นะครับไปแล้ววืบเริ่มมาแล้วของจริงโอ้ย โอ้โหรถโอ้โหมีคันหนึ่งมาเลย เฮ้ยดูโอ้ยบิดเกลียวปั๊บลงมาต่อลงต่อยังมีหมุนต่ออีกเออเออเจมเฮ้ยคุณผู้ชม คุณผู้ชมอย่าลืมเอียงหัวตามนะครับ <laughs> เอียงหัวตามนะครับคุณผู้ชม ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะมึนหัวเออ จืบคิดซะว่าเรากำลังเล่นจริงอยู่เออโอ้โหเร็ว เร็วจิตเร็วจัดประหยัดจริง โอ้ยมันทำได้ยังไงเนี่ยลอดถ้ำมาอย่างนี้นะฮะ ผมต้องไปลองฝึกทำบ้างแล้วนะครับ ชืบ อ่า โอ้ย หมดยัง หมดยัง ยังมีต่ออีกเหรอ เนื้อหมดแล้ว ยังมีต่ออีกรอบหนึ่งโอ้ยอันนี้นี่ โอเค คือมีหลอกมีหลอกหยุดให้ดักควาย มาเร็วมาเร็วเข้มเร็ว อันนี้เล่นคุ้มจริงนะ โอ้โห แต่ละคนนี่แบบ มาดูสภาพหน้ากันบ้างนะครับ หน้าคนที่สองนี่แบบหอบแดก <laughs> หอบแดก นะ บางคนมีอาการกำลังจะอาเจียนด้วยนะ I know you feel bro นะเข้าใจความรู้สึกนะครับ คนกำลังจะอ้วกมันมันห้ามไม่ได้คนต่อไปก็รอคิวลงนรก แต่ว่าอุ้ย โอ้โหตรงนี้อันนี้คือสถานที่บริการรถไฟนะครับ ซึ่งถ้าขี้เกียจเดินก็มาใช้บริการได้นะแต่ว่าเขาคิดได้ยังไงครับเอาพวกนี้มาประกอบกันทีละอันเนี่ยคือมันมันไม่ได้มาพร้อมกันนะครับคุณผู้ชมสังเกตดีๆฮะ มันมาแยกทีละชิ้นนะครับแต่แล้วเขาก็เอามาประกอบกัน จนกลายเป็นแบบเนี้ย เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับ พักผ่อนจากรถไฟเหาะสักนิดหนึ่งนะฮะมารับชม ธรรมชาติ แถวแถวบริเวณเมื่อกี้กันบ้างนะฮะ เรานี่แบบมัวแต่มึนกับรถไฟเหาะ นะตรงนู้นนะโอ้โหนี่กำลังกำลังล่อนลงมาเลยนะนะเดี๋ยวมึงก็รู้มึงจะต้องอ้วกนะไปแล้ว <laughs> หมุนไปแล้วหนึ่งรอบจัดไป นะโอ้โห ดูแถวนี้นี่สวยมากๆเลยนะครับ ทำเป็นน้ำทำเป็นดอกบ่อน้ำนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเวลานะเป็นเวลา อ่ากลางคืนบ้างดีกว่าผมอยากรู้ว่าถ้ากลางคืนเนี่ยมันจะเป็นยังไงอ่า อุ้ยสวยมากๆเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เจ้าเครื่องเล่นตรงนู้นนะเรายังไม่ได้ไปเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูปราสาทก่อน อุ้ยมุมมองสวยมากๆเลยนะฮะ ตอนกลางคืนนี่แบบสุดยอดนะครับยิ่งเจ้าปราสาทดิสนีย์เนี่ยโอ้โหก็ยิ่งแบบชัดเจนมากๆเลยนะว่า พวกไฟต่างๆเนี่ยเขาเล่นไฟได้แบบได้สวยงามมากๆนะครับ โอ้ข้างหลังนี่ก็สวยมากๆเลยนะฮะ แม่ สวนสนุกในฝันจะชัดเจ้า roller coaster นี่ก็ทำไฟประดับประดาอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็เอาไอ้เจ้า roller coaster เหมืองนี่ก็ ทำเป็นคล้ายๆกับบรรยากาศเหมืองจริงๆนะฮะ เอาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรโคมไฟมืดๆใช่ไหมเป็นโคมไฟแบบสมัยก่อนนะครับให้มันดูเป็นเหมืองจริงๆนะครับแล้วหินก็เป็นสีส้มนะพอโดนไฟปั๊บก็เป็นแดงๆนะฮะ เรียกได้ว่ามันหลอนๆชอบกล น่า อันนี้อะไรเอ่ยแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ โดมนี้นะฮะ เจ้าโดมนี้นะครับเครื่องเล่นมันอยู่ในโดมนะอันนี้คืออะไรอะ มันคืออะไร <laughs> ดูแล้วไม่อยากจะเล่นชอบกลนะครับเอาไว้สร้างไว้เล่นในสวนสนุกของเราแล้วกันเนาะ ดูมันหวาดเสียวแปลกๆทำไมคนมันดูน่าเครียด คนมันดูเครียดๆ <laughs> โอ้ตรงนี้มี ยานอวกาศ Star Wars เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกม Planet Coaster นะครับใน part นี้กับสวนสนุก Disneyland นะครับของฝรั่งเศสนะครับนะที่เขาดีไซน์มาจากของฝรั่งเศสก็ดูแล้วสนุกหรือเปล่านะครับสำหรับการมาเยี่ยมเยียนสวนสนุกของเพื่อนบ้านในวันนี้นะฮะก็สำหรับใครที่รอคอยสวนสนุกของผมนะครับก็รอสักนิดหนึ่งนะฮะถือว่าเรามาหาไอเดียนะครับจากสวนสนุกของเพื่อนบ้านกันบ้างนะครับว่าเออเขามี trick การสร้างยังไงอะไรยังไงนะครับนะก็ถ้าหากคุณผู้ชมชอบนะครับเกมนี้นะอยากให้เล่นต่ออย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าชอบมากๆฝากรบกวนแชร์ให้ด้วยนะครับก็สำหรับใครนะครับอยาก donate ให้กับช่อง SkizzTV ของเรานะครับสามารถ donate ได้ทางข้างล่างนี้นะฮะก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมก็ขอจากไปด้วยฉากตอนกลางคืนนี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายครับผม